ก็สวัสดีค่ะ Mawell เซลธออโต้นะคะ วันนี้นะหนูพามาพบกับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ
mitsubishitriton สองจุดห้า GLX Plus นะคะ ตัวนี้นะ นี่ ยังไงเอ่ย มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แยกไฟเลี้ยวมาให้ มีไฟตัดหมอกมาให้หนึ่งคู่นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นรังผึ้งแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ ได้ทะเบียนสามตัวแบบนี้ไปด้วยนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวทางเรานะคะ จะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ พี่ค่ะที่เต็นท์ธอร์ออโต้นะ นี่มาดูกันนะคะว่า กระจกข้างนะ เนี่ยเห็นไหมเป็นแบบสีเงาแบบนี้นะโครเมียม อันนี้คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พี่ๆค่ะ ไฟเลี้ยวที่แก้มรถนะ ล้อแต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนเนาะนี่ค่ะแม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ นี่ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะคะ ด้านหลังนะคะก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ นี่ ไฟทับทิมสองดวงสามสี่ดวงเลยนะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สัญลักษณ์ Titan Plus นะคะ แบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวหนูจะพามาชมในส่วนของภายในกันนะคะ นี่ค่ะ กระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะ นี่กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยพวงมาลัย power สามก้านนะ นี่หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์อนาล็อกค่ะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ เกียร์ manual ห้า speed นะ คอนโซลสีดำตัดด้วยสีเบจสีเทาแบบนี้นะคะ เบาะนะคะ เบาะนะน้องเป็นเบาะหนังค่ะพี่ๆค่ะ เบาะหนังมีรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะ นี่ <coughs> นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ มีเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้สองใบนะคะ นี่ดูคอนโซลตรงกลางที่พักแขนตรงกลางสวยมากๆเลยนะคะ โดยรวมสวยมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ก็นี่นะคะในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะมาเรามาดูกันที่น็อตกันก่อนดีกว่าพี่ๆ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะที่รักดูสิคะเห็นไหมน็อตไม่มีขยับเลยนะ ดู นี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ พี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรอยตามระยะการใช้งานเนาะนี่เนาะ นี่ <coughs> ที่รักดูน็อตสิคะไม่มีขยับเลยนะหนูรับประกันได้เลยนะคะว่ารถที่เต็นท์ธอร์ออโต้ของเรานะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือว่าไฟไหม้แน่นอนค่ะแล้วก็ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะดู ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องเยิ้มนะคะพี่ๆค่ะหนูรับประกันนะคะตัวนี้นะ นี่ <coughs> นี่นะคะในส่วนของ mitsubishitriton สองจุดห้า GLX Plus นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะโดยรวมสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะนี่ นี่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนี่ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะก็ นี่ค่ะข้อความนะคะจะขึ้นด้านล่างแบบนี้นะคะหรือจะเข้าไปในไทยคอมเมนต์ก็ได้นะคะก็พี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Mawell เซลทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ